ตอนนี้เดี๋ยวเราจะต่อไอ้ชุด ข้อต่อ Connector Kit เมื่อกี้เราต่อสายไฟไว้เรียบร้อยหมดละพอต่อสายไฟเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยก็เอาตัวหลอดตัวนี้มาใส่จริงๆสอดต้องใส่ไว้ก่อนนะก่อนที่จะต่อพอต่อเรียบร้อยปั๊บ แล้วเราก็ ให้มันอยู่ตรงกลาง กะว่าให้มันอยู่ตรงกลาง เสร็จแล้วก็ใช้เครื่องเป่าความร้อนเนี่ย
ไม่ร้อนเลย ยังไม่ร้อนเลย
เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องเป่าความร้อน เป่าต่อ เพราะเครื่องเป่าความร้อนธรรมดานี่แหละ
ที่ได้ ก็คือข้างในจะมีอะไรเลย
ข้างในของตัวนี้เนี่ยจริงๆมันเหมือนมีน้ำยา
มันมีน้ำยา
เหมือนเป็นน้ำยา เรซินเคลือบ พอเวลามันเป่าเสร็จน้ำยาตัวนี้มันจะไหลออกมา เคลือบระหว่าง
อืมร้อน
ตัวผนังด้านในของมันกับตัว สายไฟ เดี๋ยวรอดูจนมันเดี๋ยวรอเป่าสักพักหนึ่ง โอเคอันนี้พอ เราเริ่มเป่าเนี่ยเราจะเป่าจากตรงกลางออกมา ต้องพยายามเป่าจากตรงกลางนะ แล้วก็ไล่ออกขอบ
ข้างในก็ต่อ
ก็ค่อยๆหมุนไป เวลาเป่าไปก็หมุนๆไปแล้วท่อมันค่อยๆหดเล็กลงเล็กลงเล็กลง บางทีเราก็เรียกท่อหดนะแต่มันไม่ใช่ท่อหดที่ไปขายตาม ร้านขายเครื่องไฟฟ้าทั่วไปมันไม่เหมือนกันนะลักษณะมันเป็นคล้ายๆท่อหดเหมือนกันเนี่ยแหละแต่ว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีน้ำยาออกมาเคลือบถ้าดูสังเกตดีๆเนี่ย มันจะมีน้ำยาออกมาเคลือบ พอมันเคลือบแล้วพอมันแห้งเนี่ยแล้วมันจะแข็งตัวเลย เป็นซีลกัน น้ำเข้า พวกโคมไฟใต้น้ำเนี่ยส่วนใหญ่ที่มีปัญหากันเนี่ยก็คือ หนึ่งก็คือสายไฟ น้ำเนี่ยมันลีกเข้าทางล้านรอยต่อพวกนี้แหละ น้ำก็จะเข้าที่ตัวโคมไฟใต้น้ำ ไอ้ท่อขดที่มีเรซินเคลือบแบบนี้เนี่ย ตัวนี้สำหรับงาน ต่อสายไฟโคมไฟใต้น้ำโดยเฉพาะ ถ้าเคลือบดีๆต้องเป็นแบบนี้ มันจะมีไอ้ตัวน้ำยาเนี่ยน้ำยาเคลือบเนี่ยออกมาเคลือบแล้วเป็นวงกลมเลย เคลือบจนไม่มีรอยต่อ โอเคเรียบร้อย
ปล่อยให้มันแห้ง
เดี๋ยวปล่อยให้มันแห้งก่อน
ให้มันเย็น ให้มันแห้ง
ประมาณนี้ เนี่ยเยิ้มๆเนี่ยมันจะออกมาเยิ้มๆพอมันแห้งแล้วมันจะแข็งตัวเป็นซีล โอเคครับ